โอ้เศร้าดูดเหรอจกเหรอ เริ่มจกแล้ว แต่ว่าเครื่องยังค้างไว้อยู่ เพื่อน้ำมันมามันหลายแล้วเขาจะกระดูดต่อได้วันต่อไป หาปลาบ่ทันได้แล้วขันซ้ำนี่ โอ้สามตัวเลยแมคโคร แมคโครสามตัวเลย ลอกขึ้นมานี่โอ้ยอลางช้าง งาม ใหญ่ ปุ่นมันสกปรกมันหกแห้ง เหอะมันมาปีหกหาน้ำท่วมมันมั่งเขาว่า พวก ยุกยานี่ มาจ่อปลากันบ่มาหลายๆ ปุ่น สันมันจะเอาขึ้น สูงสำนีหรือสูงอีกกว่านี้ก็บ่จัก สันคูสะ ตอนนี้เอาต้นนมขึ้นซื้อได้นี่รอบแรก ปุ่น สามโตเลย บักข้อยาว สามตัว จมกับญาติแล้วเนาะ เพิ่นมีหมูเด้
แล่นไปคือเรือเลย
เออ
แล่นไปคือสกีเลยหนึ่ง เนี่ยรอรอรอหมุนแล่นลงไปคือ
โอ้ล่ะ ไหลลึดๆๆลงไปเลย
บ่เลยมุตูลงไปเลยแล่นคือสกีเลยเขาว่าข้างล่างมันเป็นแกนนี่
เจ้าคือผู้เตรียมเนี่ยมาจับป่าน้ำ
เฮ้ยมีป่าอยู่หรอ
มันสิมาน้ำขี้ตมหรือกัน มันจะอาจสิไปอยู่น้ำหม่องใดหม่องหนึงก็ได้ อืม มาตรวจงานบ่ต่อ เขาบอกให้ไป
เฮ็ดยังไง เขาเปลี่ยนใจเนาะเขาเปลี่ยนใจแล้วของเขา
ฮะ บ่เอาบ่
บ่บ่
โอ้ขันบ่เอาเขาสิได้
ไงคนอื่นไปโลดข่อยเอาแต่ค่าทั้งของของแรกกันทั้งแรกเมียข่อยบอก
เนาะ บอกเขาหรอบ่
บ่ได้บอกฝากไปบอกเขา
อ๋อเขาละถ่ายอยู่เขาบ่ทันได้บอกผู้อื่น
เอาไปแล้วบอกมัน
เออเออโอเค นมไหลเนาะ โอ้ย
มันไปตีสองเทียสามเทียบ่ได้นะ เพราะว่าไปบอกลูกน้องบ่หรอก
หมายถึงว่านมพวกยุกยานี่หลายขนาดเลย อืม
ครั้งแรกว่าเขาเก็บมาสองงานแล้ว
บ่เป็นหยังบ่มั่นใจก็บ่เป็นหยัง
เออให้เขาเก็บไป
อืม
อันราคานั่นน่ะเสียให้อยู่
ป่ามันคือบ่ดินดุกดักดุกดักอยู่เนาะ
มันบ่มีหยังว่ามันออกหมด
โอ้ บ่เห็นป่าบ่มีป่า
ตามล้างมันต่าง
คือมันสิมาลุ่มกันอยู่หม่องใดฮู้ใดฮู้หนึ่งบ่มันต้องสิมีถ้ำอยู่บ่ เนาะ อืม นึกว่าคนจะมาเอาปลากันวุ่นวันวุ่นวันบ่แมน บ่คือยัง บ่คือยังหนองยังอยู่ข้างวัดบางกะท่านน่ะไหมของบ้านหนองบัวหลวงน่ะ หนองตัวนั้นหลายแท้นั่น อืม โอ้เห็ดขึ้นมานี่ เขาวัดออกมาแล้วเนาะ ขุดออกอีกมากพี่ขนาดที่โอ้นี่ ขุดออกใหญ่ใหญ่ใหญ่บ่ต้องห่วง จากไรกะบ่ถึก เพราะว่าสันมันใหญ่นี่เขาจะเอาอ๋อพี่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  ทิวมัน โอ้ อืม สันมันคู่มัน อืม คู่มันใหญ่คู่มันใหญ่ แต่งคู่ให้สูงแต่งให้งาม เข่าท่าปาดยัง อ้าวมีคนดำหน้า โอ้มีคนดำหน้าอยู่ทั้งพุ่น พุ่นโอ้เบื้องพุ่น อืม <coughs> โอ้เดี๋ยวไปเบิ้งไปเบิ้งคนดำหน้าเบิ้งซ้าก่อน อืม อ้าวมีคนมาปลูกมัน โอ้ โอ้ตั้งสามโตเนาะ มันก็บ่โดนแล้ว นี่ ตักขึ้นตักขึ้น เออ หามือไปรูปเป็นร่างเลยไป หามือไปรูปเป็นร่างเลยเรียกว่าชัดเจนเลย อ่านี่ ได้สาใหญ่สางาม อืมอบตเอ็ดเพิ่นกลับมาเบิง ของหมู่สามบ้านโกธาตำบลหนองอึ่ง อืม มีแต่โครงการใหญ่ๆลอกซากับลอกใหญ่ๆนั่นมาในสมัยนี้เนาะ ทางก็มีตั้งแต่เส้นใหญ่ๆยาวๆบ่ว่าลาดยางบ่ว่าคอนกรีต โอ้ยเฮ็ดคักขนาดเลย เออ สานี่เดี๋ยวไปนับเบิ่งคักๆก่อน เมื่อตำบลนี่ ลอกสา ลอกสาใหม่แล้วก็เฮ็ดขุดใหม่จักสาว่าต่อ หลายหลายหลายเฮ็ดคักเฮ็ดคักเฮ็ดใหญ่เฮ็ดใหญ่พุ่นอันป่าป่าขาวๆนั่นก็สร้างใหม่แล้วก็มีสระ มีสระอยู่ข้างๆอีกเพิ่นไว้สำรองน้ำ อืม ล้านกว่าบาทด้วยนั่น มีแต่ยุคสมัยนี้แล้วว่าต่อเพิ่นเฮ็ด อืม ขันบ่กว้างบ่ขวางอีหลีนี่บ่ได้เด้